สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Little Dog Studio สัปดาห์นี้เราจะมาอัปเดตกับภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคมนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง BLOOD QUANTUM คนคลั่งซัดซอมบี้ เข้าฉาย 9 กรกฎาคมเป็นประเภท Horror ความยาว 100 นาที เป็นภาพยนตร์เขย่าวขวัญจากประเทศแคนาดาที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกหลังจากที่เผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมี ซึ่งมันก็เข้ากับสถานการณ์โควิดในยุคปัจจุบันจริงๆนะครับ เมื่อเชื้อไวรัสปริศนาที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นซอมบี้ได้แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก ประเทศและก็ชุมชนต่างๆนั้นต้องปิดเมืองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้
I'm not.
หนังว่าด้วยเรื่องราวของชนเผ่าอินเดียนแดงกลุ่มหนึ่งที่มีภูมิคุ้มกันไวรัสเหนือคนธรรมดา เทรเลอร์ รับบทโดย
What was it about it that you're like, wow, this is awesome, and I'm connecting with this material, I really want to be in this movie?
ไมเคิลเก รยา ซึ่งก็เป็น นายอำเภอของชนเผ่ามิกแม็กจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องพวกพ้องให้รอดพ้นจากมหันตภัยครั้งนี้ แต่แล้ววันหนึ่งเมื่อผู้รอดชีวิตกลุ่มอื่นก็ได้เดินทางมาหลบภัยในแคมป์ของชนเผ่า เขาก็เลยต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยของทุกคนในเผ่ากับการเปิดโอกาสให้กับผู้อพยพเข้ามาแล้วจะเสี่ยงกับการสูญพันธุ์ของเผ่าหรือไม่ ซึ่งอาจจะหมายถึงการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกำกับโดยผู้กำกับชาวอินเดียนแดง Jeff Barnaby
Were happening.
ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์จริงที่พวกเขานั้นเคยเผชิญมาก่อน
It's always quite poignant because the idea
ผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งเรื่องของแนวคิดเรื่อง
of
การปิดกั้น
political Indian is never really
ชายแดนการเกลียด กลัวคนต่าง
lost, or it's never really come up.
ชาติความหวาดระแวงและการไม่ยอมรับความจริง
Who says we're immune?
Adukja uksit hamo awenda suiliksiko.
ติดตามกับภาพยนตร์เรื่อง BLOOD QUANTUM คนคลั่งซัดซอมบี้วันที่ 9 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และนี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์ที่เราจะได้ชมกันนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคม เพื่อความชัวร์นะครับไปเช็ครอบโรงเรื่องฉายกันนะครับ ที่โรงภาพยนตร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ถ้ามันใช่ฝากกดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ครั้งหน้าเราจะได้ติดตามกับเรื่องราวของภาพยนตร์ที่จะลงโรงฉายจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรนั้น กดติดตามช่อง Little Dog Studio ไว้เลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
Fire a single shot on a single body.